สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาบุก LV The Place Bangkok นะคะ เปิดตัวสดๆ ร้อนๆ วันนี้วันแรกเลยค่ะ พิกัดนะคะจะอยู่ที่ศูนย์การค้า Gaysorn Amarin ค่ะ โดยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 โซนด้วยกันก็คือโซนคาเฟ่นะคะ ร้านอาหารโดยเชฟกากันอนันต์นะคะ Retail Store และก็โซน Exhibition ค่ะ ว่าแล้วนะคะเราก็มาเริ่มกันที่โซนคาเฟ่กันเลยค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนบรรยากาศภายในก็คือสดชื่นรื่นรมมากๆ มีความใบไม้ มีความสีเขียวใดๆนะคะ และไฮไลท์ก็คือขนมและคุกกี้ต่างๆค่ะ มาในลาย LV Monogram นะคะ และน้องวิเวียนที่เป็นมาสคอตของแบรนด์ทั้งหมดเลยทุกคน ดูดีสวยมาก คือถ้าได้ไปก็คืออาจจะไม่กล้ากินอยากจะเก็บเอาไว้ดูนานๆ และแล้วดิฉันก็คือยังอินกับน้องวิเวียนไม่เลิกทุกคนน่ารักมาก บอกเลยค่ะว่าโซนนี้ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากจริงๆ